สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของสายลับบ้านกกอกไว้ดังนี้ครับวันนี้นะครับผมได้ไปติดตามส่องดูช่องต่างๆผมก็มานั่งวิเคราะห์ว่านับตั้งแต่ที่มีคนถอนตัวทนายความไปเลยมาจนถึงวันที่มีทนายจะมารับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้รับ มันเกิดแรงกระเพื่อมแปลกๆที่บ้านกกอกนะครับทุกท่าน ผมเห็นว่ามีข่าวลือเรื่องของสายลับมีคนบอกว่า มีคุณเสือพี่เสือเป็นสายลับ ในโพธิก็ถ่ายทอด ผมจะบอกให้พวกคุณทราบเลยนะครับเรื่องสายลงสายลับผมว่ามี FC ครับพี่น้องครับผมว่ามีสายลับที่เป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอก ต้องมีผมเชื่อนะ แต่ว่ายังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะฮะ เห็นไหมคุณชาญชัยบอกมีพี่มาลีบอกมีค่ะ ยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเพราะมีคนพยายาม ปลุกปั่นว่ามีคลิปเสียงของคนใกล้ตัวลุงพล ด่าวงแหวนรอบนอกเพราะอะไรครับเขาต้องการเติมเชื้อไฟให้วงแหวนรอบนอกเกลียดชังลุงพลเขาต้องการให้คนในกลุ่มที่เรียกตนเองว่าวงแหวนรอบนอกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ตอนนี้ไปตั้งกลุ่มว่าเป็นวงแหวนรอบนอกมีความแตกหัก กับลุงพลซึ่งผมเองไม่เกี่ยว ย้ำหยิบยกประเด็นนี้มาวิเคราะห์เฉยๆเพราะจากการเฝ้าติดตามไปดูตามช่องต่างๆมันมีแรงกระเพื่อมแปลกๆถ้าสังเกตดีๆนะครับ กลุ่มที่เคยบอกเป็นกลุ่มที่ ดูแลลุงพลเนี่ยมันแตกเป็นเสี่ยงๆหมดแล้วกลุ่มที่เคยจับมือกันกลุ่มที่เคยช่วยเหลือ มันแตกเป็นเสี่ยงๆหมด ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายอุทัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้เห็นคลุกกลุ่นกันนะครับ ทั้งเรื่องที่เท มีการเทกันแต่ผมน่ะให้น้ำหนัก ไปกับทนายความคนใหม่ว่าประเด็นคดีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยข้อสำคัญคือจำเลยต้องมีทนายนะ ผมก็ย้อนไปหน่อยครับ กับคดีของชัยพลเนี่ยคดีชัยพลเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตต้องมีทนายนะ ถ้าสมมุติว่าศาลขึ้นศาลศาลต้องถามว่าจำเลยมีทนายไหม ถ้าเริ่มแรกเลย ที่ไม่มีน่ะเพราะว่าคดีอย่างนี้เนี่ยจำเลยต้องมีทนายอันนี้เนี่ยผมก็เป็นคลิปที่ตอบเม้นด้วยนะครับว่า มีหลายคนเม้นว่า จำเลยเนี่ยว่าความเองได้ไหม ก็คือสู้คดีโดยไม่มีทนายเลยไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้มีทนายถ้าไม่มีทนายน่ะให้ศาลจัดหาให้นะ เพราะว่าอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตไขข้อข้องใจตรงนี้ก่อนพอเสร็จแล้วมาดูเรื่องของทนายคนใหม่ มีข้อจำกัดเหมือนที่ผมเคยเรียนแล้วว่าศาลกำหนดให้ในคดีนี้นะ สั่งเมื่อครั้งที่แล้วศาลกำหนดให้ส่งเกี่ยวกับพวกเอกสารที่จะเป็นคำแถลงว่า พยานคนไหนจะเบิกความถึงเรื่องอะไรเนี่ยก่อนวันที่31มกราคมเพราะฉะนั้น จะต้อง ทำคำร้องตรงนี้ไปก่อน แต่ถ้าประมวลกันแล้ว ก็คือทีมทนายยังอยู่ ถ้า อยู่ในสำนวนยังอยู่นะเพราะว่าไม่ได้ถอน เห็นแว่วๆมาว่าจะมาถอนวันที่19นี้นะครับทีมทนายตั้ม ที่ทนายตั้มเป็นอยู่ เมื่อถอนเสร็จศาลถึงจะรู้ว่าจำเลยไม่มีทนายแล้วซึ่ง ก็จะไปบวกกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่าคดีนี้ต้องมีทนายนะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีทนายศาลจะดำเนินการกระบวนการพิจารณาต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องหยุดแม้จะเป็นคำที่ตัวเองกำหนดไว้แล้วก็ตามเพราะว่าทนายของจำเลยไม่มี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ดังนี้ มุมมองในรูปแบบของการทำคดีเนี่ยทนายสมเกียรติมีมุมมองในการทำคดี นี้แบบไหนอย่างไรคำถามนี้จะส่อแววไหมครับ คืออย่างนี้ตอบได้เท่าที่ตอบคำถามเขาถามมา ถ้าไม่ตอบเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าไม่ให้เกียรติผู้สื่อข่าว ผมว่าคดีนี้ทำคนเดียวไม่ได้ยังไงก็ต้องมีคณะไม่ว่าท่านใดจะมารับก็ต้องมีคณะ เข้ามาทำงานคดีนี้ถือว่าเป็นคดีพิเศษก็ได้เพราะว่า มันไม่ได้มีการต่อสู้กันแบบปกติเนื่องจากมันเป็นการต่อสู้กันในโซเชียลด้วย แล้วก็สู้กันในลักษณะ องค์กรบางอย่างด้วย เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆถ้าใครมาเป็นทนาย ผมก็ ยอมรับว่าเหนื่อย มีบางคนบอกเชียร์พี่ทนายด้วยนะ แค่นี้อีคิวเปิดเสื้อมานี่เลือดซิบ หมอบอกทนาย ถ้ามีแผลอีกอันหนึ่งนะ เย็บไม่พอแล้วนะ หลัง มันเวอะหวะหมดแล้วเนี่ย มีคนแทงข้างหลังกรีดข้างหลังเปิดเสื้อมานี่นะเลือดซิบเลยนะเนี่ย คดีนี้เนี่ยเรายืนยันหรือเปล่าว่า รับหรือไม่รับ รับหรือไม่รับ ผมไม่ได้พูด มันเป็นอะไรที่ถ้าพูดจะซ้ายหรือขวา มันเป็นการผูกมัดตัวผม เพียงแต่ว่า ง่ายๆคือไม่ได้รับการติดต่อใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าในมุมมองทนายสมเกียรติอย่างที่พูดไปก็คือคดีนี้ มันก็ต้อง เป็นทีม เพราะ งานมันเยอะ และที่สำคัญ อะไรครับ งานนี้มันผ่านการเดินทางมามากกว่า 600 วัน ถ้าทนายคนแรกที่รับงานมีเวลาถึง 600 วันในการเตรียมตัวการต่อสู้ของลุงพล จะแน่นขึ้น แต่อยู่ดีๆเนี่ย มันเหลือเวลาอยู่ไม่กี่เดือน แล้วหลังจากนี้การบ้านหนักไหม หนัก ถ้าใครจะรับทำคดีนี้ ต้องทิ้งคดีอื่นให้หมด คือมันไม่มีเวลาที่จะไปจับจ่าวเรื่องอื่น มันนับถอยหลังแล้ว 9 8 7 6 5 มันไม่มีเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ลุงพลแล้วก็ทีมทนายชุดใหม่ต้องตระหนักเรื่องเวลานี้ให้ดีๆ โดยเฉพาะเขาย้ำว่าวันที่ 31 จะต้องยื่นคำร้องคำแถลงเกี่ยวกับพยาน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มารู้จักมาดามลาเต้พอสังเขป เธอเป็นหญิงสาว สวย ร่างเล็กสูงไม่ถึง 160 เซนติเมตร วัย 39 ปี เคยเดินแบบและแสดงภาพยนตร์ เธอไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เป็นเด็กหญิง จึงอ่อนภาษาไทยหน่อย เมื่อศึกษาจบก็ทำงานที่ต่างประเทศ จนถึงปัจจุบันเดินทางกลับประเทศไทย ตอนเกิดโควิดต้นปี 63 แล้วกลับไปไม่ได้ เนื่องจากเธอคุ้นเคยกับการอยู่ห้องในหอพักหรือคอนโด ดังนั้น เมื่ออยู่ในไทยจึงชอบอยู่คอนโด เธอใจบุญตามมารดาที่ชอบเดินสายทำบุญครั้งละมากๆ บางครั้งถึง 7 หลัก เธอโสดแต่รับเด็กหญิงเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย1คน ส่งให้เล่าเรียนต่างประเทศ มีพี่ชาย2คนทำงานตำแหน่งดี เธอเคยไปกกอกเพื่อไหว้พญานาค ซึ่งทำให้เธอหายป่วย เธอจึงต้องแก้บนในการ ช่วยลุงพลเต็มที่เพราะรู้ว่า ไม่ได้ทำผิด เธอเป็นธุระช่วยลุงพลในหลายด้าน จึงกลายเป็นหัวขบวนโดยปริยาย อย่าห่วงเธอช่วยลุงได้ 100% เพียงปล่อยให้เธอจัดการ เธอมาจากไหนขอเล่าสักนิด ต้นตระกูลโบราณของเธอเคยช่วยชาติมากมาย ด้วยความซื่อตรง ดังนั้นจึงเป็นตระกูล มีอันดับที่ตำรวจและทหารใหญ่หรือกองทัพให้เกียรติและนับถือ สมบัติตกทอดถึงรุ่นเธอจึงมีมาก กินไม่หมด นี่คงเป็นที่มาของชื่อมาดาม ซึ่งคนรู้จักใช้เรียกกัน อย่าสงสัยหญิงคนอื่นที่เกิดอยู่ต่างจังหวัด และต่อว่าเธอเป็น 18 มงกุฎ เพราะมาดามรวยและเกิดในกรุง และไปอยู่ต่างประเทศ จึงไม่ค่อยรู้จักถิ่นต่างๆของไทย แม้มาดามเขียนและอ่านภาษาไทยไม่เก่ง แต่เธอพูดคล่องนะ ระวังอย่าแตะเธอเพราะไฟแลบแน่ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ